นี่แหละค่ะ คนเฮาเวลาหิว ใส่จังใดก็คือจังสิบ่อิ่มจังซี่นะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะ มาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มากินตำซั่วใส่หอยค่ะ ใส่หอยแครงกับหอยอั่นแมงภู่ค่ะ พี่น้อง แก้เผ็ดกะสิมีอั่นแคบหมูค่ะ แล้วก็ที่เด็ดค่ะปิ้งโครงไก่ค่ะพี่น้องปิ้งโครงไก่อั่นคือยังสมัยเป็นเด็กน้อยอั่นไปจอบทาเสื่อนข้างกำแพงโรงเรียนเนาะค่ะเนาะคู่กับแฮงดาค่ะ <laughs> แนวแซ่บค่ะพี่น้อง ผักกะสิมีอั่นผักกาดกะแล้วก็กะหล่ำค่ะพี่น้องมีผักบ่หลายค่ะมื้อนี้ ตำใส่กระเทียมโทนนำเด้อค่ะเด้อก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะ มาค่ะบ่หลายยายห่างค่ะพี่น้องยาวค่ะ ซัวสิได้กินอืดเบิดพี่น้อง เต็มถาดเลยเพิ่นแต่กินเบิดบ่เนาะบัดนี้เนาะ เพื่อสิได้กินค่ะ อืมคือมวนเป็นตะมวนแท้เนาะผู้ทางใน อืมแซ่บ มามาค่ะพี่น้อง อืม เส้นขนมจีนของเราเองคือเก่าค่ะเส้นขนมจีนแม่โรสพาแซ่บค่ะพี่น้อง เส้นยาวเหนียวนุ่มคือเก่าค่ะ อืม แซ่บมาก สตอ ตำใส่น้ำปูค่ะพี่น้อง ตำใส่น้ำปู สีสัน มันค่อยเบิ่งเป็นตาแซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง อืม สตอ แซ่บมาก อ มาๆค่ะพี่น้องมากินแซ่บๆน้ำกัน เรื่องขนมจีนอืดเบิดสัวสีไทยตั้งกล่องแล้ว <coughs> อืม ตำใส่เนี่ยค่ะ น้ำปูค่ะพี่น้อง น้ำปู กระปุกสี่สิบบาทแล้วค่ะพี่น้องผู้ใดสนใจสั่งซื้อเลยเด้อ กระปูค่ะพี่น้อง สี่สิบไม่รวมส่งเด้อค่ะขนาดเจ็ดสิบกรัมค่ะพี่น้อง มีน้ำปูกับขนมจีนค่ะเนี่ยตำใส่ ตำใส่ ส้มตำ เสียบได้พี่น้องน้ำปูมันเฮ็ดในสีสันเนี่ยค่ะสีจังสีเลย บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะใส่หน่อยๆ ใส่พอปลายซ้อนนะ ไม่ต้องใส่เยอะถ้าใส่เยอะมันจะแล่ค่ะมันจะดำ ใส่พอปลายซ้อนเพื่อให้มันมีสีสันค่ะ ใส่ส้มตำ ใส่ ใส่ยำมัน หน่อไม้ แซ่บ กระทั่งเหนือเพิ่นส่วนมากสิเฮ็ดใส่ยำมันหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ตำใส่บักเกี้ยงสิไหม ตำใส่ส้มโอนะ ทางอีสานเรียกมะเกี้ยงเด้อค่ะเด้อ <laughs> ตำใส่ข้าวปุ้น ใส่ส้มตำพี่น้องมันนะวู้เบิ่งเส้นเนี่ยพุ่นนะอืม เส้นยาวเหนียวนุ่มได้อพี่น้องพุ่นนะ เส้นไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปค่ะเส้นพอดีพอดีเส้นกลางๆพี่น้อง อืม กินเบิดบ่เบิดก็ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อพี่น้องหลายค่ะบางในมันอืด <laughs> ต้มสองหัวค่ะ ไม่เป็นหยังหรอกค่ะเดี๋ยวให้อัน ให้พ่อบ้านกินซอย <laughs> ผู้อยู่เบื้องหลัง อืม โค้งไก่ แซ่บ เนื้อมีบ่กินบ่ว่าติ มักกระดูกค่ะพี่น้องมักโค้ง โค้งมันแซ่บเลยนี่ มองโค้งมัน เนื้อมันแล่มันก็บ่แซ่บ มันค่อยมัน อืม มันค่อยได้อรรถรสในการกินค่ะพี่น้อง ตอนแรกว่าสิตำมันห่อหนึ่งอ่ะย่านมันบ่อิ่มกินสองคน เหนื่อยแล้วค่ะ คนเฮาเวลาหิว ใส่จังใดก็คือจังสิบ่อิ่มจังซี่นะ อืม แซ่บมาก อืม อันเวลาแซ่บ มันก็อดหืมบ่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะ มันก้อยนะพี่น้องอ่ะ คือแซ่บไหม ผู้จอบถ้าว่าก็แห้งจอบอยู่ หือหือหลายวัน <laughs> เป็นเอกลักษณ์เนาะค่ะเนาะ อย่าสีบ้ารู้ได้เถอะ มันสิบ่เป็นธรรมชาติ <laughs> มันเป็นสิ่งเก่งเลยพี่น้องเพราะเวลากินน่ะ อันบันแซ่บแล้วก็หือจังซี่นะเพราะพี่น้องมาทัก เพิ่นว่าหือกินคำใดก็หือจังซี่มันแซ่บแหมพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นแบบบ่ธรรมชาติได้เป็นเก่งๆเลยค่ะ แซ่บมาก อืม มีแต่แนวแซ่บๆตำซั่วก็แซ่บโครงไก่ก็แซ่บ <laughs> อันนี้ก็ซื้อมาจากหน้าโรงเรียนล่ะค่ะ หน้าโรงเรียนลูกสาว ไปหาเพิ่นหลังเลิกเรียน ไปซื้อมา น่าสิบบาทพี่น้อง หายากเด้อ ราคาสิบบาทเดียวเนี่ย เพราะว่าของมันแพง แซ่บความ กินโครงไก่หน้าโรงเรียน ของแท้ อืดจนบ่เห็นน้ำบ่ล่ะพี่น้อง ตำใหม่ๆน้ำเต็มอยู่ในน้ำเจ้งเล้งอยู่ ว่าสิได้ซดน้ำได้ไหม เป็นขนมจีน เส้นยาวเหนียวนุ่มขนมจีนแม่โรสพาแซ่บเบ้อ <laughs> สั่งสื่อทักเพจได้เลยค่ะเด้อ ทักเพจหรือว่าเมนใต้คลิปก็ได้ค่ะ กระดูกอ่อน อืม กินเพิ่มพี่น้องแสบหลาย ยาวแล้วยาวแล้ว พอกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินต่อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซ่บค่ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ